คำศัพท์วันของ Sprache im Alltag เป็นภาษาในชีวิตประจำวันนะคะ คำแรกที่จะได้ยินบ่อยๆก็คือคำว่า der Gesprächsstoff der Gesprächsstoff แปลว่าหัวข้อสนทนาเนาะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ที่สอง die Mehrsprachigkeit die Mehrsprachigkeit แปลว่าการพูดได้หลายภาษา หรือความสามารถในการพูดได้หลายภาษา มันก็จะเป็น Synonym กับคำว่า die Multilingualität die Multilingualität ก็คือเป็นการพูดได้หลากหลายภาษาเนาะ และต่อไปนะคะคำศัพท์ที่ 3 การได้มาซึ่งภาษาหรือการเรียนรู้ทางภาษา ในภาษาเยอรมันก็คือ der Spracherwerb der Spracherwerb แปลว่าการเรียนรู้ภาษา การได้มาซึ่งภาษา ก็จะมีความหมายว่า das Erlernen der Muttersprache ต่อไปนะคะ หัวข้อต่างๆ หัวข้อต่างๆนะคะ ในภาษาเยอรมันเราสามารถพูดได้ว่า das Themenspektrum das Themenspektrum แปลว่าหัวข้อนะคะ หัวข้อต่างๆ คำศัพท์ต่อไปนะคะ ภาษาทางเทคนิค หรือศัพท์เฉพาะ หรือภาษาเฉพาะอาชีพนะคะ เราจะเรียกภาษาเยอรมันว่า die Fachsprache die Fachsprache แปลว่า ภาษาทางเทคนิค ศัพท์เฉพาะนะคะ ศัพท์เทคนิคเฉพาะ ต่อไปนะคะ gegenüber gegenüber แปลว่า ตรงกันข้ามเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริง ความจริง ข้อเท็จจริง ความจริงในภาษาเยอรมันนะคะ der Sachverhalt der Sachverhalt แปลว่าข้อเท็จจริง ความจริง หรือ der Tatbestand der Tatbestand ก็คือข้อเท็จจริงความจริงนี่แหละนะคะ ก็เหมือนกับ Die Tatsache หรือ die Wahrheit นะคะ ก็คือข้อเท็จจริงหรือความจริง หรือนอกจากนี้นะคะ มันอาจจะเป็น die tatsächlichen Umstände ก็คือสถานการณ์จริงๆนะคะ หรือ der genaue Stand der Dinge เป็นสภาพที่ชัดเจนนะคะ สภาพข้อเท็จจริงของสิ่งของนั้นๆ ต่อไปนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ die Alltagssprache die Alltagssprache แปลว่าภาษาในชีวิตประจำวัน และคำศัพท์สุดท้ายนะคะก็คือ der Schulstoff der Schulstoff ก็คือสื่อการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน มีเพิ่มอีกนิดนึงนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะคำ adjective abstrakt abstrakt แปลว่านามธรรมนะคะ หรือในทางทฤษฎีในจินตนาการก็ได้นะคะ theoretisch oder in der Vorstellung มันเป็นสิ่งของที่แบบเป็นนามธรรมอะเนาะ โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ begrifflich begrifflich แปลว่าแนวความคิด begrifflich แปลว่าแนวความคิดค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำ adjective detailliert detailliert แปลว่ารายละเอียดต่างๆ รายละเอียดนะคะ ถ้าเป็นคำนามเนาะก็คือ die Einzelheit Einzelheiten แปลว่ารายละเอียด พอเป็น adjective นะคะก็คือ detailliert detailliert โอเคค่ะ synonym ของเขานะคะก็คือเป็น ausführlich mit vielen Einzelheiten ausführlich ก็คืออย่างละเอียดเลยนะคะ อย่างละเอียดอย่างรอบคอบ หรือรายละเอียด mit vielen Einzelheiten พร้อมรายละเอียดมากมายนะคะ ausführlich ก็คือแบบอย่างละเอียดเลย อย่างเยอะเลยคำศัพท์ต่อไปนะคะที่เป็น adjective คำว่า akzentfrei akzentfrei แปลว่าไม่มีสำเนียง ที่ไม่มีสำเนียงนะคะ และคำศัพท์ต่อไปนะคะคำ adjective accentuiert accentuiert แปลว่าเน้นเสียงหรือคนที่แบบใส่ accent ลงไปเวลาพูดเนาะ